มัทธิวบทที่ 3 ข้อที่ 1 ในเวลานั้นยอห์นผู้ให้บัพติศมามาประกาศในถิ่นทุรกันดารแคว้นยูเดียว่า ข้อที่ 2 จงกลับใจใหม่ เพราะว่าแผ่นดินสวรรค์มาใกล้แล้ว ข้อที่ 3 ยอห์นผู้นี้แหละที่อิสยาห์ผู้เผยพระวจนะกล่าวถึงว่า มีเสียงของผู้หนึ่งเป่าร้องในถิ่นทุรกันดารว่า จงเตรียมมรคาแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้า จงทำหนทางของพระองค์ให้ตรงไป ข้อที่ 4 เสื้อผ้าของยอห์นผู้นี้ทำด้วยขนอูฐและท่านใช้หนังสัตว์คาดเอว อาหารของท่านคือตั๊กแตนและน้ำผึ้งป่า ข้อที่ 5 ขณะนั้นชาวเมืองเยรูซาเล็มและคนทั่วแคว้นยูเดียและคนทั่วลุ่มแม่น้ำจอร์แดนก็ออกไปหายอห์น ข้อที่ 6 สารภาพบาปของพวกเขาและรับบัพติศมาจากท่านในแม่น้ำจอร์แดน ข้อที่ 7 เมื่อยอห์นเห็นพวกฟาริสีและพวกซาดูสีมากันเป็นจำนวนมากเพื่อจะรับบัพติศมา ท่านจึงกล่าวแก่เขาทั้งหลายว่า พวกชาติงูร้าย ใครเตือนพวกท่านให้หนีจากพระพิโรธที่จะมานั้น ข้อที่ 8 เพราะฉะนั้นจงเกิดผลให้สมกับการกลับใจ ข้อที่ 9 อย่าทึกทักว่าตัวเองมีอับราฮัมเป็นบรรพบุรุษ เพราะข้าพเจ้าบอกพวกท่านว่า พระเจ้าทรงสามารถให้บุตรแก่อับราฮัมจากก้อนหินเหล่านี้ได้ ข้อที่ 10 บัดนี้ขวานวางไว้ที่โคนต้นไม้แล้ว และทุกต้นที่ไม่เกิดผลดีจะต้องถูกตัดแล้วโยนทิ้งในกองไฟ พระเยซูจะทรงให้บัพติศมาในพระวิญญาณ ข้อที่ 11 ข้าพเจ้าให้ท่านรับบัพติศมาด้วยน้ำ แสดงว่ากลับใจใหม่ก็จริง แต่พระองค์ผู้จะมาภายหลังข้าพเจ้าทรงยิ่งใหญ่กว่าข้าพเจ้า ซึ่งข้าพเจ้าไม่คู่ควรแม้แต่จะถือฉลองพระบาทของพระองค์ พระองค์จะทรงให้พวกท่านรับบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และด้วยไฟ ข้อที่ 12 พระองค์ทรงถือพลั่วอยู่ในพระหัตถ์แล้ว และจะทรงชำระลานข้าวของพระองค์ให้ทั่ว พระองค์จะทรงรวบรวมเมล็ดข้าวของพระองค์ไว้ในยุ้งฉาง แต่พระองค์จะทรงเผาแกลบด้วยไฟที่ไม่มีวันดับ ข้อที่ 13 แล้วพระเยซูเสด็จจากแคว้นกาลิลีมาหายอห์นที่แม่น้ำจอร์แดนเพื่อรับบัพติศมาจากท่าน ข้อที่ 14 แต่ยอห์นทูลห้ามพระองค์ว่า ข้าพระองค์ต้องการจะรับบัพติศมาจากพระองค์ควรหรือที่พระองค์จะเสด็จมาหาข้าพระองค์ ข้อที่ 15 แต่พระเยซูตรัสตอบยอห์นว่า บัดนี้จงยอมเถิด เพราะสมควรที่เราจะทำความชอบธรรมให้ครบถ้วนทุกประการ แล้วยอห์นก็ยอม ข้อที่ 16 เมื่อพระองค์ทรงรับบัพติศมาแล้ว ก็เสด็จขึ้นจากน้ำ และในทันใดนั้น ฟ้าก็แหวกออก และพระองค์ทรงเห็นพระวิญญาณของพระเจ้า เสด็จลงมาดุจนกพิราบสถิตบนพระองค์ ข้อที่ 17 และนี่แน่ มีพระสุรเสียงตรัสจากฟ้าสวรรค์ว่า ท่านผู้นี้เป็นบุตรที่รักของเรา เราชอบใจท่านมาก เดี๋ยวมาดูคำอธิบายเพิ่มเติมของบทที่ 3 กันนะคะ มัทธิวบทที่ 3 ข้อที่ 2 กลับใจใหม่ ความหมายพื้นฐานของการกลับใจใหม่ คือหันกลับ เป็นการหันออกจากวิถีทางแห่งความชั่ว และหันมาหาพระคริสต์ และโดยทางพระองค์หันมาหาพระเจ้า การตัดสินใจหันออกจากบาปเข้าสู่ความรอดในพระคริสต์เกี่ยวข้องกับการยอมรับพระคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดพ้นจากโทษทัณฑ์ของบาป และรวมถึงการยอมรับพระองค์เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าในชีวิต ดังนั้นการกลับใจใหม่จึงเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนเจ้านายเหนือชีวิต นั่นคือจากซาตานมาเป็นพระคริสต์และพระวจนะของพระองค์ การกลับใจใหม่เป็นการตัดสินใจอย่างอิสระของคนบาป ซึ่งเกิดขึ้นได้โดยพระคุณที่พวกเขาได้รับในขณะที่ได้ยินและเชื่อข่าวประเสริฐ การนิยามว่าความเชื่อที่ทำให้ได้รับความรอด คือการเชื่อว่าพระคริสต์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ช่วยให้รอดเท่านั้น ไม่เพียงพอสำหรับการกลับใจใหม่ที่พระคริสต์ทรงเรียกร้อง เพราะการตีความว่าความเชื่อที่ทำให้ได้รับความรอดไม่เกี่ยวข้องกับการละทิ้งบาปอย่างเด็ดขาด นั้นบิดเบือนคำสอนเรื่องการทรงไถ่อย่างน่าอันตรายยิ่ง ดังนั้นความเชื่อที่มีการกลับใจใหม่จึงเป็นเงื่อนไขสำคัญในการรับความรอดเสมอ การกลับใจใหม่เป็นคำสอนพื้นฐานของผู้เผยพระวจนะในพันธสัญญาเดิม ยอห์นผู้ให้บัพติศมา พระเยซูคริสต์และคริสเตียนในพันธสัญญาใหม่ การเทศนาเรื่องการกลับใจใหม่จะต้องเคียงคู่ไปกับข่าวประเสริฐเสมอ บทที่ 3 ข้อที่ 7 พวกฟาริสีและพวกซาดูสี กลุ่มความเชื่อในศาสนายูดาห์นิยมที่เห็นเด่นชัดที่สุด 2 กลุ่ม คือ พวกฟาริสีและพวกซาดูสี พวกฟาริสีเป็นกลุ่มความเชื่อของชาวยิวที่ยึดถือพันธสัญญาเดิมและการตีความหมายตามความคิดมนุษย์ พวกเขาเน้นเป็นพิเศษว่าความรอดได้มาโดยการเชื่อฟังตัวอักษรในบัญญัติของพระเจ้าและการตีความหมายบทบัญญัตินั้น พวกเขาสอนว่าพระเมสสิยาที่จะเสด็จมาจะเป็นผู้ปกครองโลกนี้ เพื่อจะช่วยเหลืออิสราเอลให้มีอำนาจเหนือประชาชาติต่างๆและบังคับทุกคนให้เชื่อฟังบทบัญญัติของพระเจ้า อย่างไรก็ดี ความเชื่อนี้เป็นเพียงรูปแบบภายนอก แต่ภายในใจไม่มีพระเจ้า ชีวิตทางธรรมอย่างฟาริสี ปฏิเสธภาวะการเสื่อมทรามของธรรมชาติมนุษย์ สิ่งที่ฟาริสีต่อต้านพระเยซูและคำสอนของพระองค์ คือเรื่องที่ว่าศาสนาเป็นเรื่องของจิตใจและวิญญาณ ไม่ใช่การเชื่อฟังบทบัญญัติตามตัวอักษรเท่านั้น พวกซาดูสีเป็นกลุ่มที่เชื่อศาสนาแบบเสรีนิยม และต่อต้านสิ่งเหนือธรรมชาติ ในขณะที่กลุ่มนี้ดูเหมือนจะยึดถือบทบัญญัติของพระเจ้า ความเป็นจริงแล้ว พวกเขาปฏิเสธคำสอนมากมายของพระคัมภีร์ ไม่เชื่อเรื่องการเป็นขึ้นจากความตาย ทูตสวรรค์ การอัศจรรย์ ความเป็นอมตะ และการพิพากษาที่จะมาถึง พวกเขาดำเนินชีวิตหย่อนยานในเรื่องศีลธรรม และประพฤติตามแบบโลก พวกเขาเป็นกลุ่มคนที่ข่มเหงพระเยซูคริสต์ด้วย บทที่ 3 ข้อที่ 8 จงเกิดผลให้สมกับการกลับใจ การกลับใจใหม่อย่างแท้จริงจะมีผลแห่งความชอบธรรมเกิดขึ้นตามมา ความเชื่อที่ทำให้ได้รับความรอดและการหันกลับจากบาปอย่างแท้จริงนั้น พิสูจน์ได้จากชีวิตที่ละทิ้งบาปและเกิดผลในทางของพระเจ้า ผู้ที่กล่าวว่าตนเองเชื่อในพระคริสต์และเป็นบุตรของพระเจ้า แต่มีชีวิตไม่เกิดผลดี ก็เหมือนต้นไม้ที่จะต้องถูกตัดทิ้งและโยนเข้าในกองไฟ บทที่ 3 ข้อที่ 11 จะทรงให้พวกท่านรับบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ยอห์นสอนว่าพระราชกิจอย่างหนึ่งของพระเมสสิยาผู้ที่จะเสด็จมา คือจะทรงบัพติศมาผู้เชื่อด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และด้วยไฟ ซึ่งเป็นการบัพติศมาที่ให้ฤทธิเดชอย่างยิ่งใหญ่ ในการดำเนินชีวิตและเป็นพยานเพื่อพระคริสต์ บทที่ 3 ข้อที่ 13 พระเยซูรับบัพติศมา เหตุผลที่พระเยซูทรงรับบัพติศมาจากยอห์นมีดังนี้ คือเพราะสมควรที่พวกเราจะทำความชอบธรรมให้ครบถ้วนทุกประการ โดยการบัพติศมาพระเยซูทรงอุทิศตัวแด่พระเจ้าและอาณาจักรของพระองค์อย่างเปิดเผย และเป็นการทำตามข้อเรียกร้องอันชอบธรรมของพระเจ้า เพื่อรวมพระองค์เองเข้ากับคนบาป แม้ว่าพระเยซูไม่จำเป็นต้องกลับใจใหม่จากคนบาปก็ตาม เพื่อเข้าร่วมกับการเคลื่อนไหวของพระเจ้าที่ทรงเรียกทุกคนให้กลับใจใหม่ โปรดสังเกตถ้อยคำของยอห์นผู้ให้บัพติศมาในฐานะผู้เบิกทางของพระเมสสิยา บทที่ 3 ข้อที่ 16 พระวิญญาณลงมาดุจนกพิราบสถิตบนพระองค์ ทุกสิ่งที่พระเยซูทรงกระทำ ไม่ว่าจะเป็นการเทศนา การรักษาโรค การทนทุกข์ มีชัยชนะเหนือบาป พระองค์ทรงกระทำโดยฤทธิอำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ หากพระเยซูไม่สามารถกระทำสิ่งใดได้โดยปราศจากพระราชกิจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ยิ่งกว่านั้นสักเพียงใดที่พวกเราจำเป็นต้องได้รับฤทธิอำนาจจากพระวิญญาณ พระวิญญาณเสด็จลงมาบนพระเยซูเพื่อให้ฤทธิอำนาจในการทำงานแห่งการทรงไถ่ ในภายหลังพระเยซูจะทรงบัพติศมาผู้ติดตามพระองค์ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ เพื่อพวกเขาจะมีฤทธิอำนาจจากพระวิญญาณเช่นกัน บทที่ 3 ข้อที่ 17 ตัวอย่างเรื่องตรีเอกานุภาพ การบัพติศมาในน้ำของพระเยซู เปิดเผยให้เห็นข้อเท็จจริงเรื่องตรีเอกานุภาพอย่างน่าสงสัยมาก พระเยซูผู้ซึ่งได้รับการประกาศว่าทรงเท่าเทียมกับพระเจ้า พระองค์ทรงได้รับบัพติศมาในแม่น้ำจอร์แดน พระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้ทรงเท่าเทียมกับพระบิดา เสด็จลงมาเหนือพระเยซู ในสันฐานเหมือนนกพิราบ พระบิดาตรัสว่าพระองค์ทรงพอพระทัยในพระเยซู ดังนั้นเราพบพระเจ้าสามบุคคลที่เท่าเทียมกัน การอธิบายเหตุการณ์นี้ด้วยวิธีอื่น และขัดแย้งกับพระคัมภีร์ทั้งหมด ผู้ที่เชื่อในตรีเอกานุภาพจะสอนว่า พระเจ้าทั้งสามบุคคลนั้นดำรงอยู่เป็นเอกภาพ คือเป็นพระเจ้าเดียว มัทธิวบทที่ 3 จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไปนะคะ